อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหล่ามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อครับผม มาพบกันมาพ้อกันในวันที่ 31 มกราคม 65 นะครับผม ตรงกับวันจันทร์นะครับ เหลือเวลาอีก 1 วันเท่านั้น สลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะครับ เหลือเวลาก็ไม่เยอะนะฮะ ทำการบ้านให้ดีๆนะครับ พร้อมรวยต่อ ต้อนรับวันตรุษจีนนะครับทุกท่าน ในคลิปนี้ก็ไฮไลท์เลยจะมีของชุดล่างเทพบันลือนะครับ เลขวิ่งบนล่างแอดหม่ำ และก็เซียนท่าทรายนะครับ ชุดสรุปบนล่างคุณไก่เจ้าพายุ วุฒินันท์สอนศรี แล้วก็จะมีข้อมูลที่มาจากเลขวิ่งร้านทอง ชุดอัปเดตกันอีกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ ก็ฝากเด้อนะครับ กดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาละมาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ มาเริ่มนะครับจากข้อมูลของเลขชุดสรุปบนล่างแอดสายฟ้านะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดทั้งเลขเด็ดและก็ชุดจับคู่เลยนะฮะ มาดูงวดใหม่กันให้มาแล้วนะฮะ จะมีชุด 3 ตัวบน 3 ชุดนะครับ มี 483 684 และก็ 386 นะครับ แล้วก็ชุดล่างเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับ มี 32 34 38 และก็ 36 นะครับ ขอให้โชคดีนะครับผม จากแอดสายฟ้า ใครที่เป็น FC อยู่ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยเด้อ ต่อไปนะครับก็เป็นแนวทางของแอดแมงปอปีกบางนะครับ ซึ่งคลิปที่ผ่านมาที่แอดได้ลงให้เนาะเป็นของปลอมนะครับ ไม่รู้ว่าปลอมขึ้นมาเพื่ออะไรเนาะนะฮะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ของแท้ของปลอมก็เหมือนกันมากๆนะครับผม ก็ดูดีๆเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมานะฮะ อย่างที่บอกเลยเข้าไปที่ 29 เป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่างนะครับ มาดูงวดใหม่กันวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ มีชุด 3 ตัวบนนะครับ 6 ชุดยังคงตามสูตรเนาะ 305 603 604 804 794 แล้วก็ 935 นะครับ แล้วก็จะมีชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ ทั้งหมดก็ 9 ชุดเนาะนะครับ มี 05 04 03 35 37 38 15 93 แล้วก็ 94 นะครับ อัดหนักๆไปเลยก็จะเป็น 305 แล้วก็ตัดเล่นนะครับ 05 03 แล้วก็ 94 นะครับ อย่าลืม 35 กันด้วยเนาะนะครับผม ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแมงปอปีกบางด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งนะครับ แล้วก็ชุดสรุปบนล่างอาจารย์ปิยพงศ์นะครับทุกท่าน ซึ่งงวดที่ผ่านมาเข้าเฉพาะเลขวิ่งไปที่ 1 หลักร้อยบนนะครับ สำหรับสายวิ่งห้ามพลาดเนาะ เจ้านี้ก็ให้มาแล้ววันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 เลขวิ่งที่ให้มาก็คือ 3 กับ 1 นะครับทุกท่าน วิ่งเล่นๆ แต่ได้ตังค์นะครับ และก็จะมีชุดสรุปบนล่างนะครับ เป็นชุด 2 ตัวเนาะ มี 13 37 นะครับ 35 แล้วก็ 38 เด้อนะครับ อาจารย์ปิยพงศ์นะครับ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดพิเศษนะครับท่าน จะเป็น 13 และก็ 37 นะครับ ใครที่มี FC ของอาจารย์ปิยพงศ์นะครับ ก็รับข้อมูลเอาไว้ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็เป็นแนวทางของเลขเด่นบนนะครับ อาจารย์เรือใบเนาะ หลายท่านนะครับผมก็ทวงแอดแล้วนะครับว่าทำไมไม่ลงของอาจารย์เรือใบหน่อยเนาะ เลขวิ่งค่อนข้างแม่นนะฮะ ในคลิปนี้ก็จะมาลงให้นะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์เรือใบนะครับ เข้าไปที่ 2 นะครับ เป็นหลักหน่วยของ 2 ตัวล่างนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ 1 นะครับผม ก็ไปที่หลักร้อยบนนะครับ 159 นะครับ งวดใหม่ให้มาแล้ววันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ เลขวิ่งเด่นที่ให้มาก็จะเป็น 8 3 แล้วก็ 9 นะครับผม ก็ใครที่ขอเข้ามากันก็รบกวนเซฟเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เรือใบด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นของเงินเทวดานะครับ ก็ในคลิปที่ผ่านมานั้นเป็นของปลอมอีกแล้วนะครับทุกท่าน ที่จริงจะเป็นเข้าสู่ปีที่ 8 เนาะ แต่ในคลิปที่ผ่านมาเป็นปีที่ 7 นะครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับ งวดที่ผ่านมาอย่างที่บอกเลยนะครับ เข้าไปที่ 59 เป็นชุดเน้นด้วยนะครับ ตรงๆ บนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ 92 แต่เป็นชุดกันนะครับ 92 ล่างตรงๆ นะครับ มาดูงวดใหม่กันวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ เลขวิ่งบนที่ให้มาจะเป็น 8 เด้อนะครับ แล้วก็จะมีชุด 3 ตัวบนที่เป็นชุดเน้นเนาะ 874 นะครับ ตัดได้ 74 84 และ 78 นะครับ ชุดรองชุด 3 ตัวนะครับ มี 4 ชุด 083 783 827 และก็ 852 854 นะครับ ผมขออภัย 854 นะครับ และเลขวิ่งล่างนะครับ ให้มาเหมือนกันจะเป็น 0 นะครับทุกท่าน นะครับ แล้วก็มีเลขเด่นนะครับผมที่ให้มา ชุดจับคู่เนาะมี 30 50 และ 90 นะครับชุดกันบนล่าง 27 54 นะครับ 58 83 และ 97 นะครับเป็นข้อมูลของเงินเทวดาของแท้ 100% นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผม แล้วก็ข้อมูลต่อไปนะครับเป็นของคนโคราชรักไก่ชนเนาะ สรุปบนล่างนะครับผมซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับแอดก็ไม่ได้เซฟข้อมูลไว้เนาะนะครับเพราะว่า เขาลงเฉพาะในกลุ่ม VIP นะครับแอดก็ไม่ได้อยู่นะครับผม งวดที่ผ่านมาก็ฟันธงนะครับเข้าไปที่ 59 นะครับเป็นชุด 2 ตัวบนตรงเนาะมาดูงวดใหม่กันวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ชุดสรุปบนล่างเน้นๆนะครับมีทั้งหมดก็6 ชุดเนาะ83 74 50 57 60 และ 61 นะครับชุดกันจะเป็น 27 นะครับกลับด้วยนะครับผมก็รอลุ้นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นี้นะครับก็ขอให้ โชคดีนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากคนโคราชนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแนวทางของ110หน่วยบนอาจารย์จีบันนะครับท่านอาจารย์จีบันนี้ก็ เด่นให้เข้าทั้งชุดสีฟ้าและก็เข้าทั้งชุดสีเหลืองเลยนะครับชุดสีเหลืองนี้นะครับผมให้เข้าไปที่1นะครับหลักร้อยเนาะแล้วก็ชุดสีฟ้าให้เข้าไปที่5หลัก10ของ3ตัวบนออกมาที่บน159นั่นเองนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่1กุมภาพันธ์65เลขเด่นชุดสีเหลืองจะมี3 7แล้วก็5ชุดสีฟ้านะครับก็จะมี4 3แล้วก็6นะครับท่านซึ่งทั้ง2ใบนี้ชน ก็ชนไปที่3นะครับชนไปที่3เนาะ ก็ลองลุ้นดูว่า3จะมาบนหรือไม่นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์จีบันนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับผมก็เป็นของแอดปิมมี่เนาะ10หน่วยล่างนะครับหลายคนก็อาจจะได้แล้วนะฮะแต่ก็จะนำมาทบทวนให้นะครับงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่9นะครับเฉพาะหลัก10ล่างเนาะมาดูงวดใหม่กันก็จะมีเด่นล่างที่ให้มานะครับ0 2 5แล้วก็9งวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์65นะครับก็รบกวนที่จะเซฟเอาไว้เลยนะครับสมาชิกก็ไปลองหาอีกเลขหนึ่งมาลองจับใส่ดูหรือจะจับคู่ในนี้ได้เลยนะครับผม ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปิมมี่นะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเลขวิ่งบนล่างนะครับถ้าใครตามของเจ้านี้ก็นะฮะสายวิ่งนะครับก็เข้ามาแล้วหลายงวดติดๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ1หลักร้อยและก็2หลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่1กุมภาพันธ์65นะครับเลขวิ่งที่ให้มาก็จะเป็น9กับ8เด้อนะครับ 9 กับ 8 เด้อนะครับ แล้วก็จะมีชุดชอบชอบส่วนตัวนะครับ เป็นชุด 3 ตัวบนเนาะทั้งหมด 4 ชุดนะครับ 931 349 903 แล้วก็ 831 นะครับ เป็นของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ท่านนี้ด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับเป็นของคุณไก่เจ้าพายุวุฒินันท์สอนศรีนะครับท่าน ก็ ในงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าไปที่ 29 นะครับผมเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่างเนาะนะครับมาดูงวดใหม่กันนะครับ คุณไก่ให้มาแล้วนะครับ จะมีเลขวิ่งบน 3 กับ 8 นะครับ เลขวิ่งล่างจะเป็น 5 นั่นเองเนาะ แล้วก็นะฮะจะมีชุด 3 ตัวบน 1 ชุดเน้นๆนะครับคือ 835 นะครับ แล้วก็จะมีชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ ทั้งหมดก็ให้มาตามนี้นะครับ จะมี 85 75 45 35 32 38 36 03 แล้วก็ 08 นะครับ เป็นของคุณไก่เจ้าพายุวุฒินันท์สอนศรีนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลของเจ้านี้ด้วยนะครับ ใครที่ตามหาเซฟเอาไว้นะครับ ไปต่อเลยนะครับ ผมกับข้อมูลของเด่นล่างหรือว่าชุดล่างนะครับ เทพบรรลือสูตรขั้นเทพนั่นเองนะครับ ผมเจ้านี้นะ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งชุดจับคู่บนล่างเลยนะครับ ผมก็ถือว่าแม่นมาพอสมควรเนาะนะครับ หลายคนก็อาจจะได้รับโชคกันนะครับงวดที่ผ่านมา ก็เข้าไปที่นะครับ 92 นะครับ 92 ตรงตรงล่างเลยนะครับ มาดูงวดใหม่กันนะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 ให้มาแล้วก็คือ จะมีเด่นล่างไปที่ 3 นะครับ ไปที่ 3 เนาะ แล้วก็จะมีชุดจับคู่นะครับ ทั้งหมดก็มี 30 31 34 35 36 38 01 04 05 นะครับ 51 54 56 61 64 68 แล้วก็ 80 84 นะครับทุกท่าน แล้วก็จะมีชุดนะฮะเจาะไปเลยนะครับว่าชุดไหนเน้นชุดไหนรองหรือชุดไหนกันนะครับ ก็จะมีชุดเด่นเนาะนะครับ3มาแน่นอนก็คือจะมี 3 4 แล้วก็ 3 5 นะครับ ชุดรอง 0 มาก็จะมี 0 1 นะครับ แล้วก็ 05 แล้วก็จะมี 6 มาเนาะก็จะเป็น 65 ชุดเดียวนะครับผม ชุดกันจะมี51 แล้วก็ 54 นะครับ แล้วก็จะเป็น 84 ด้วยเนาะ นะครับก็ให้มาตามนี้จากเทพบรรลือนะครับ ชุดล่างนั่นเองนะครับ ส่วนชุดบนก็รอไปก่อนเนาะณตอนนี้ชุดบนยังไม่ออกมานะครับ ถ้าออกมาแล้วแอดก็จะมาอัปเดตให้นะครับขอขอบคุณ จากเทพบันลือด้วยนะครับ ต่อไปเด้อก็จะเป็นข้อมูลของเลขวิ่งนะครับ ร้านทองชุดอัปเดตนะครับ ซึ่งชุดเก่านั้นก็ถูกยกเลิกไปมาให้ชุดนี้แทนเนาะก็จะเป็นเลขวิ่ง 3 กับ 7 นะครับผม ก็งวดที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่ 92 นะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับงวดใหม่จะเป็นวิ่ง 3 กับ 7 เด้อนะครับเลขวิ่งร้านทองของแท้ 100% นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ สายวิ่งห้ามพลาดเลย แล้วก็ข้อมูลต่อไปนะครับจะเป็นของเซียนท่าทรายและเลขวิ่งแอดมัมนะครับทั้ง 2สำนักนี้จะมาพร้อมกันทุกๆงวดเลยนะครับงวดที่ผ่านมาเด่นเซียนท่าทรายนะครับผมให้เข้าไปที่ 5 นะครับหลัก 10 ของ 2 ตัวบนนะครับและก็นอกจากนี้เลขวิ่งแอดมัมนะครับเข้าไปที่ 1 หลักร้อยและเข้าไปที่ 2 หลักหน่วยของ 2 ตัวล่างกันอีกด้วยนะครับก็งวดที่ผ่านมาถ้าใครเป็นสายวิ่งนะฮะรับกินเต็มๆนะครับ มาดูงวดใหม่กันวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับก็จะเป็นเด่นเนาะเด่นเซียนท่าทราย เด่น 1 รองไปที่ 2 นะครับ เด่น 1 รองไปที่ 2 นะครับ 1 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วก็เลขวิ่งแอดมัมนะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับให้มาที่ 3 กับ 4 เด้อเลขวิ่งบนล่างในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นี้ฟันธงนะครับก็ใครที่เป็นสายวิ่งนะครับห้ามพลาดในงวดนี้เซฟเอาไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับจากเลขวิ่งแอดมัมและก็เซียนท่าทรายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับมามอบแทนอของขวัญเป็นอั่งเปาเนาะนะครับในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับผมก็ใครที่ชอบชุดไหนนะครับให้เซฟเอาไว้นะครับใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้นะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองต้อนรับวันตรุษจีนนี้ 1 กุมภาพันธ์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม